สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เข้ามารับชมพี่น้อง มาดาวกินข้าว จักสิพาไปใส่เดี๋ยวนี้นั่งยองย่อกินอยู่ไอ้แคท
ไปว่าเด็กก็เดียว
ข้าว มีเงินติดตัวอยู่100เพิ่นว่า
40
เหลือ40 บาทตอนนี้นะ
แล้ว18ได้นี่
โอ้
เลขสองสาม
สวัสดีพี่น้องนี่จำปานขอความเด้อ
อุ้ยมันกิน ใบอันน่ะบอก
หอมได
บ่ว่ารถแก่เขาว่า
นั่งดีๆนะกว่า
จางมันนั่งบ่ได้
เด้ผู้ไปตู
อย่ามาหาตีถ้าเห็นให้กินแหละกินเนาะลุง
เออ บรรยากาศในงานพี่น้อง ยามกลางคืนเนาะบ่ได้คอยมาถ่ายมุมยามกลางคืนพี่น้อง มื้อนี้คนจะบ่หลายปานใดเมื่อวานเนี่ยเต็มที่ อันนี้สิเป็นซ้ำหยังซ้ำปลา
มีเหล้าอีกวะฮะ ว้าย
นี่สิเป็นปลา
โอ้ยขน้อยว่าพอกูกินน้ำแดง
โอ้
แล้วก็ ซอยเนาะ
เบิดเลยเนี่ย
โอ้ยเบิดแล้วเหรอ ขน้อยแล้วเอามาเสื่องไว้
อิหยังอันนั้นนะ
เรื่องตัวใหญ่
บ่ได้ หลาย
หลายบ่เยอะเยอะจ้ะ
หนูกินนะ
แม่ขี่วันนี้นะ
เมื่อกี้พี่นะ <laughs> โอ้ยเล่าดิ
ลุงเขายกไปกินผีได้นี่
เออไว้เดี๋ยวเรียกกิน
กินน้อยแท้พอตัวน้ำแดง เอาเราใหม่แล้วเนี่ย กินกันก็ได้เนาะ ยำมายำมากินน้ำกันดีไหม
ดังมันเป็นยอดนี่
โอ้ย
เออ
เฮาเลยยอดนี้คือกันเลยเฮาไปนี่แต่ตัวเฮาก็สิหยกลงมาโลด หัวดาปะตอง
ข้างในก็กินข้าวพี่น้องบ่มี นางกินข้าวกลางคืน
กินหนังไม่ได้
บรรยากาศบ้านหลังสีเขียว
ไปกินลูก
กูกินมาไหม
กินก่อน
กินก่อนมันยังถ่ายคลิป
กินก่อน
เอ้ย
มาบอกมากินได้บ่มีแห้งได้
เขาคลิปก็หมูอยู่อันนี้ก็
ไม่ ลุงเฮากินแล้วจะมาสิไปเฮียนต่ำเฮียนสูงอยู่
เออ นั่นหนาสิเด็กว่า
จะตำซุป
มื้อนี่ก็ตี 2 ครึ่ง
อาหารเพิ่นมีหยังแหน่พี่น้องมาเบิ่งใกล้
บ่อันกำลังได้ แล้วเงินเป็น
จำปาบ่นะ
หักกะลงเขาเจ้า
จำน้ำของปลา
อันนี้มันบ่มีตัวซุกมันบ่
เขาเจ้านอนลาเบิด
ขัวได้อยู่
อยู่ในซะ
บ่มีว่ารับปลาขัว
นี่นำมาแคทเลย ขัวใหม่
นี่ขัวลาปลา นี่เด้นี่ เอาไปขัวเอาดิ
อืม
เรื่องข้าว
นี่ไง
ทางกินจับปลาอีกบ่
มากินกับปลากันเหรอ
อยู่ไปยังไปสุดท้ายนะ
ปาโธ ใส่มักนาว
ยังว่าบ่มักคัดบ่
ใส่มักนาวแล้ว
อย่าไปสอกับล่านั่น
อืม
ปลาถูกเขาคือซอยปอดใหญ่เลย
มาเสะ
เนี่ยลาบบ่
ถูกบ่มีไปแล้วพี่น้อง
แกงปลากด ต้มยำปลา
ปรากฏว่าจัง
ปลากดหวานเนี่ย
เอาหวานนะ
ปลากดหวานซื้อมาเปิดดอก
ปรากฏสี่นะ
คือว่าจะปักดอก
มาเบ้อ
ป้าเทียนเอาแรกนี่เขาบอกว่าป้าเซ่เขายังมาซื้อมาแต่ปักดอกเขาก็มาเทียนเจ้ากัน ท่านจะล่างให้ปากจ้ะ
กินข้าวพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ถ้ากินมันเลยกินพี่น้อง
กล่องส้นกล่องพี่น้องสาวจอย
มาเลยนะ
หลีกินหลีกินสาวจอยกินแล้วบ่
กินเรียบร้อยจ้า
จ้า
ขึ้นหนาวเนาะ
หนาวบ่
แม่
มื้อนี้ไข้กว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่หนาวกว่านี้บ่
สอง
สาวจอยกิน
โอ้ยขึ้นไปมันกระหลอกเลย
มาเบิ่งวงหนึ่งพี่น้อง
คนหักลาเด่น
วงนั้นบ่มี
คนกับเว้ยบ่มีคนละ ขึ้นลาขนาด มา
แซ่บบ่ปะดาว
เต้งมันแนมของน้ำว่างเต้งที่ไปแล้ว
เอาแค่ยังทานอาบน้ำบ่
ท่านนี่อาบ มาก็เร็วเรียกมากับบ้าน
โอ้ปะดาวบีบบักนาวลงไปอีกพี่น้อง
นี่เนี่ยพ่อท่านลงแต่เฮือนจับ เปิดพัดลมจิ้มหัวลงเรียบร้อยหยับยันใบซ่า
บ่ออกมาอัน
ไอ้
เอาออกมาอันเทอัน หยาดน้ำมาเด้ เห็นไอ้แคทป้าโถ นอน
เมื่อคืนนี่ตี 2:30เลย มาปลุกระบาดพินลูกเตียน
ออกไปเห็นได้การต่อ
นอน
กินไปกินมาคนเบิดพี่น้องเลย
เบิดซ้ำมาวงนี้ผัด
อิ่มก็กินได้นั่ง
มันเขาเลย
สบายดีพี่น้อง
กินข้าว
กินข้าวตั้งแต่6 โมงแรงยัน
เป็นห้อง8 โมงแรง
8 โมง
8 โมงแรงเลย
นั่งกินเลยเนี่ย
มันแม่งกินอยู่ความ
ทอดหมู ต้มเป็ด ลาบปลา
อีหยังข้างๆจ้ะ
นี่
หลาดหมู
ลาบหมู
ดาดหมู
ดาดหมู
ลาบหมู
ต้มเป็ด
สามจ้า
ลาบปลาซอน
ตำบักหุ่งเบิดซ้ำ
จมูกเบิด
เบิดแล้วตอนมันเนาะ
เบิดจานหนึ่งเอา
ยัง ได้ชอบได้หรออยากจำเลย
จัดไป
โอ้ยคือพีดิพี่น้อง
ยังไม่น่าคน
ไปชุพีนะคะ
เออคือพี
บุญสะจอย
ผมยาวเลย แพ้คนหลดเลย
มื้อนี้คือบ่มีวงตั้งหลายเท่าเมื่อวาน
เตาไฟอย่าให้มันดับเด้อพี่
เจ๊บ่ได้มาบ่มื้อนี้
เตาไฟน่ะอย่าให้มันดับเด้อ
มันมา
ฮะ
ไอ้น้องจะใส่งาน
เตาตัวนี้บ่ให้มันดับเมียนอุ่นแนวกินย่อเขาตอนเด็ก
เอาทานใส่
หลายคน ย่อ กลัวไปนะคนอะไรพี่น้อง
เล่นกระโตกไปยังมากินกัน
ฮะ มาวงบ่ดาวต่อพี่น้อง
ใครว่า
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้เอา
เด้นะไพ่เต่าน่ะเด้นะ ขัวกินใหม่
หอยลูก เอาเบอร์เด้อ
โอ้ยไปแจ้งมาพ่อไปห่มน่วม
โอ้โหเพื่อนเสียเนาะ
สาวผู้สีพี่น้อง เงียนติ๊บเขา
ยังไม่เกิดมาเมื่อ
หึ
ยังไม่เกิด
ไม่ขึ้นก็มาอยู่พี่เลย พี่น้องบ่ยอมออกหน้า ติดมาแม่
กินข้าวบุแหลกเป็นอะไรนะ
หืสิพาไปใส่บ่ดาววันนา
คือเบิ่งมันกระเจ้า
สิไปเบิ่งน้ำเขาเจ้า เบิ่งอีหยังเกาะ
ธุรกิจขั้นต่ำขั้นสูง
เข้าใจบ่พี่น้องคือเลยคิดขั้นต่ำขั้นสูงขั้นต่ำนะคือหยัง
ต่ำนะ
สั่นกลอกกลอกนะบ่
ขั้นต่ำ
แนวใด บ่ดาวกล้ากินดิบเสยเนาะ เฮาน่ะบ่ค่อยปานใดคันปลาดิบ กิน
ขั้นต่ำ 2 3เอียว
อุ่นเต้น
สองสามเอียว
ขั้นสูง6 5เอียว
<laughs>
6 5 3 6 5 4 6 5 5
เข้าใจอยู่บ่พี่น้องเพิ่นสิพาไปเล่นหยัง
ขั้นต่ำขั้นสูง
มีเงินติดธงอยู่60 บาทตอนนี้
เมื่อ100เบิดไป60 บาท
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าบ้านนะจ๊ะ จักหน่อย ตอนบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ มื้อนี้เมื่อวานนี้คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้บ่ปานใด สงสัยใบอิหยังหั้นดาวนะพี่น้องเห็นบ่
ใบอันมักละมุด
ใบบักละมุดกินกับหยัง
เอาเขาจะกินได้บ่
ได้แล้ว
กินกับหยังบ่
เห็นแต่เขากินกระหอม
จ้ำป่าอ๋อใบบักละมุด
พวก ตำลำข่าตำหยัง
บ่หันมาทางนี้เนาะ บ่มี ลุกแล้วลุกแล้ว กินแต่6 โมงเลยแลง ยัน8 โมงบ่มีว่ะ แซ่บบ่บ่ดาวนั่งกินข้าวคนเดียวสุดท้ายพี่น้อง
นี่แซ่บตรงนี้
อันนี้สิเป็นแผนกทางบ่อน กระโตกกระซ้ำ บ่อนล้างถ้วยนะจ๊ะ มันสิเป็นแผนกพวก เฮ็ดกินผัก อันนั้นบ่อนโต๊ะนั้นจะเป็นแผนกพวกตักอาหารเสิร์ฟหรือว่าปรุง ทางนั้นพี่น้อง ทางว่ามีเพิ่นสิเข้าสวนเพิ่นบ่ ยามกลางคืนพี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุบงสุบอนฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้อง
ได้อิ่มเลยจ้ะนะ กี่ไม่ว่าแท้ คือว่าแล้วมื้อนี้ก็หลายยกแล้วบ่แม่นบ่ <laughs> เห็นแล้วอันไม่ขึ้นจ้ะนะ บ่เห็นซ้ำ
บ่ ไปนำผู้สาวอะ
ฮะ
ไปนำผู้สาว
เป็นน้ำผู้สาวเลย
บูจะทางเมื่อเลย
เดี๋ยวสิตัดภาพไปทางบรรยากาศทางหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไปชมเขากินข้าวกันจักหน่อย ข้าวมีอยู่ดาว
มือ
มีพี่น้องมาเด้อกินนำกัน
เยอะลงมา
อาหารหลายอย่างอยู่มื้อนี้มาลุยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี